ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมกุมารทองรับทรัพย์ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ กุมารทองรับทรัพย์องค์นี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2544 ครับ เป็นอีกหนึ่งตำนาน วัตถุมงคล ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ เป็นที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งของวัตถุมงคลของ วัดบางพระนะครับกุมารทองรุ่นนี้ครับ กุมารทองที่ดังๆของจังหวัดนครปฐมเนี่ยก็ได้แก่กุมารทองของหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วครับอันดับหนึ่งครับและก็ อันดับสองเนี่ยกุมารทองของ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับ และก็อันดับสามเนี่ย กุมารทองของ หลวงพ่อเต๋วัดสามงามครับ และก็อันดับสี่เนี่ยก็จะเป็นกุมารทองของ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมครับ และอันดับห้าเนี่ยก็ได้แก่กุมารทองของ หลวงพ่อพุธ วัดกลางบางพระครับ และก็อันดับหกเนี่ย ก็ได้แก่กุมารทองของ หลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระครับ วันนี้ผมก็เลยเอากุมารทอง รับทรัพย์ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเนี่ยเอามาให้เพื่อนและพี่ๆทุกท่าน ชมและศึกษาครับ สำหรับกุมารทอง รุ่นรับทรัพย์เนี่ยก็มีการจัดสร้างเนี่ยด้วยกันหลายเนื้อครับอย่างเช่น เนื้อที่หนึ่งนะครับกุมารทองรับทรัพย์เนื้อทองคำครับ จำนวนการจัดสร้างเนี่ยตกอยู่ที่97องค์ครับ และก็เนื้อที่สองนะครับ เนื้อพ่นทรายเงินครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ย999องค์ครับ และก็เนื้อที่สามนะครับ เนื้อเงิน ชุบสามกษัตริย์เนี่ยตกอยู่ที่399องค์ครับ แล้วก็เนื้อที่สี่นะครับ เนื้อ นวะก้นทองคำครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ย ตกอยู่ที่179องค์ครับ แล้วก็เนื้อที่5นะครับ เป็นเนื้อสำริดเนี่ยจำนวนการจัดสร้างเนี่ยตกอยู่ที่ 5,999 องค์ครับ สำหรับที่ท่านได้ชมเนี่ย เป็นเนื้อสำริดครับ ครับ หาชมยากอยู่ครับสำหรับ กุมารทองรับทรัพย์รุ่นนี้ครับ ที่ท่านได้ชมเนี่ยเป็นเนื้อสำริดครับ ครับมาชมครับ ครับด้านหน้าครับภาพขยายครับ เป็นเนื้อสำริดครับ ครับ กุมารทองเนี่ยกำลังอุ้มถุงเงินอยู่ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมครับสำหรับ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของวัดบางพระครับ เป็นเนื้อสำริดครับ ครับ ด้านข้างครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างครับ กุมารทองรับทรัพย์ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ปี2544ครับ ครับอีกด้านครับ น่าเก็บสะสมครับสำหรับรุ่นนี้ครับราคายังไม่แพงมากครับ ยังพอหาเช่าบูชาเก็บได้ครับ ลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับสำหรับกุมารทอง รับทรัพย์รุ่นนี้ครับปี2544ครับ ครับ ด้านข้างครับ ของแท้เนี่ยก็จะมีการต่อ โค้ดหมายเลขไว้ตรงนี้ครับ ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับด้านหลัง ของกุมารทองรับทรัพย์ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าเก็บสะสมครับ ของแท้เนี่ยก็จะมีการต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับ เป็นเนื้อสำริดครับสำหรับกุมารทององค์นี้ครับ ครับภาพขยายครับ ครับ ของแท้ต้องมีการต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีการตอกหมายเลขกำกับไว้ครับ สำหรับกุมารทอง องค์นี้ของผมเนี่ยน่าจะเป็นหมายเลข2799ครับ ตัวแรกเนี่ยจะดูยากหน่อยครับน่าจะเป็นเลข2ครับ2799ครับ เลขสวยครับ2799ครับ ได้เลข99มาด้วยครับสำหรับองค์นี้ครับ ครับภาพขยายครับ น่าเก็บสะสมครับ ครับ ดูภาพขยายกันนะครับ ครับ กุมารทองเนี่ยอุ้มถุงเงินครับ ถุงเงินถุงทองครับ ดีในด้านทางโชคลาภครับ มีกุมารทอง ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ยไม่ต้องกลัวอดครับ ครับด้านข้างครับ ครับภาพขยายครับ ครับ หมายเลขเนี่ย จะตอกครับ แบบชัดเจนครับ ของแท้ๆดูง่ายๆครับ ครับ ของแท้ๆดูง่ายๆครับ เอาไว้ชมไว้ศึกษาครับ ครับ จะมีโค้ดตอกอีกครับตรงนี้ครับ เล่นของแท้ๆไปกันนะครับอย่าไปเล่นแบบ ของปลอมไปหยิบพระ ตลาดนัด หยิบพระหลังตลาดหยิบพระกองเอามา แต่งเอามาเล่าเป็นพระแท้ไปเงี้ยไม่ได้ครับ เจอเยอะครับ บางท่านเนี่ย ไปหาพระกอง พระปลอมแบบกองพระปลอมแบบกองตามสนามพระเนี่ยเอามาเล่นเอามายัดเป็นของแท้ไปเนี่ยเยอะแยะครับ บางท่านเนี่ยเก็บ พระปลอมๆเนี่ยจนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไปเนี่ยก็เยอะแยะครับ เก็บพระเพ้อฝันไป ห้อยพระเพ้อฝันไป พระเบญจภาคี วัดระฆัง เขาเล่นกันเป็นล้านเช่ามาไม่เกิน300ตีเป็นของแท้เลอะเทอะไปครับอย่างนั้น ห้อยพระปลอมพร้อมเล่าเป็นพระแท้เยอะแยะครับในปัจจุบันนี้ เฟซปลอม YouTube ปลอมเนี่ยเกลื่อนครับ เอาพระปลอมมาเล่าเป็นพระแท้ หลอกลวงคนดู เป็นภาระของสังคมไปอีกครับในปัจจุบันนี้ ครับ ครับแต่ก็ มีการ ฝังกิ่งไว้ในใต้นี้ครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดเขาครับ ครับ เนี่ยครับเขย่าเนี่ยก็จะได้ยินเสียงนะครับ กิ่งเสียงคล่องมากครับสำหรับอันนี้นะครับ เนี่ยครับ กิ่งคล่องครับ โค้ดครับ ครับ ชัดเจนนะครับ ของแท้ๆดูง่ายๆครับ ยังพอหาเช่าบูชาเก็บได้นะครับสำหรับ กุมารทองรับทรัพย์ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมครับที่จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2544ครับ ครับของแท้ดูง่ายๆครับ ครับ ในปัจจุบันเนี่ย วัตถุมงคลของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยมีการปลอมแปลงมากมายนะครับเล่นหาเช่าวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็ต้องระวังอย่างสูงนะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา กุมารทองรับทรัพย์ของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมที่จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2544เนี่ย เอามาให้เพื่อนและพี่ๆท่านชม หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับและก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ